ภูมิใจนำเสนอ นิสสันอเมร่าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ นัทธนิชาพุทธบุรีค่ะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสันชอเอราวัณสาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะ นัทก็อยู่กับอเมร่าค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น วี แอล ค่ะ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะคะ ว่ารุ่นนี้แต่งอะไรบ้าง ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ เดี๋ยวลูกค้าไปชมรอบคันพร้อมๆกันเลยค่ะ
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present.
เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า หลังจากที่ชมตัวรถรอบคันไปแล้ว วันนี้นะคะ นัทก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ รถสวยๆแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าก็สามารถมารับรถแบบนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากสอบถามนัทเกี่ยวกับโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆ หรือว่าเอกสารการยื่นไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักมาสอบถามกับนัทได้เลยค่ะ ที่เบอร์นี้ค่ะ หรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะคะ นัทยินดีให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าอยู่ค่ะ ทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นัทไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ